หูปรึ้ง
จ้า
คู่จูนนี่ก่อนมู บอส <laughs> คุณนี่ท่านข่าวก่อนมู ตีซี่ไปหาคุณนี่กับบนอนเดียว
อีจูนมันบ้องหูอย่างคะอีจูนนั่น
คู่จูนนี่ส่งข่าวก่อนมูสมอนหูเลยเห็นอยู่
ปั๊มละข่าว
บ่ตกใจหรอนี่หานะ
อืมจูนผู้เดียวกับพ่อ
กูจูนคนเดียวพอแล้ว
วันสกลแล้ว
ข่าวชัดเจนมาก คุณมอร์นิ่งนะครับขออนุญาตจ้ำก่อน เช้านี้ น้ำพริกนางพญา เช้านี้อาจจะไม่สั่งมานะครับว่าตอนเย็นเขาจะสั่ง
ไม่ต้องสั่ง
มันจ้อมาก
อันนี้ก็อย่างนี้นะคะ
เราเตรียมใช้หน้าเมื่อวานเหรอลูก เอามา เดี๋ยวขอจ้ำก่อนถึงจะพูดให้ฟัง พี่น้องป้องไป มือแรก
บอกกี้แล้ว
เหตุผลต้องซื้อบ้านใหม่ ไม่มีที่อยู่ ไม่หมงอยู่พี่น้อง
โอ้ขุดน้ำเลยนะ
พี่น้อง ก่อนกันเจียมพิงอยู่ ฟิวเลี้ยงบ้านมัน บ้านพึกพักพิงไหม อุ้ยอยู่นี่เหมือนดารามากวันนี้ ดาราจีมเอ็มมาก อ้อออกแล้วอ้อมาแล้ว เมื่อวานนี้ไม่ได้กินข้าวว่าเปล่าหลาย เปล่าน้ำเพนด ขออนุญาตจ้ำก่อนนะที่เพื่อนฟัง เมื่อวานนี้ไปแพก็ ไปกินกุ้ง นิดหน่อย
คือสิเซาสูตรนี่อย่างน้ำมูล
จะ หาสูตรที่มันแบบว่าเรียบๆสัก
ไม่ทันละจ้า
อันนั้นก็เป็นเซตก็ได้ครับพี่เดียว
กินพอซาแท้ แซ่นันลา
บอสผู้ใดหอมแก้มโอ้ยน้องอกหัก
ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้
ใครอกหัก อกหักหรือยังพี่น้อง
เชื่อคนอื่นบ้างถ้าเชื่อตัวเองแล้วมันไม่ดีขึ้น
ขอจำก่อน เพราะว่า มือหนีมีรายการอาบันทึกพี่น้องไม่ใช่รายการสดนะไม่ต้องรอดูเพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้ฉาย รอชมเบื้องหลังพี่น้อง
เบิ่งชุดเย็นนี่กับพี่สแตมก่อนนี่มันจึงหนาว
คืออะไร
บอเสียชุดเบาๆจะอันชุดเดียมเบิ่งเย็นนี่ก็อีสแตมมัน
เขาไม่เอาชุดเมื่อวานมาใส่เหรอ
กะลากี่หมู่บ้านเหรอกะลากี่มันจริง
แซ่บปะหลักกุ้งเขานะ อร่อยมาก FC
นี่
เมื่อวานนี้ใช่ไหมเมื่อวานนี้มี
ก็เป็นเพื่อนตัวตายไม่คนเลยค่ะ
การไปนั่งแพ
ใส่ไปเลยเยอะๆไปเลย
มีการไปนั่งแพแล้วแบบว่า ไปกินข้าวใช่ไหม ก็มีการดื่มสังสรรค์กัน ไม่รู้ว่าหมอลำเพิ่นเชื่ออย่าง ไปเจอกันเพื่อเรียก กินข้าวกันไม่เหมือนเธอเลย เห็นแล้วคลิปออกมาว่าเนี่ยล่ะ อย่าไปหายเพิ่นเด้อ สังสรรค์ปาร์ตี้พี่น้อง มันเป็นงาน วันเกิด
พี่อาร์มพาช่าให้หนู
รุ่นพี่นี่ล่ะ รุ่นพี่ ในขอนแก่นหมู่บ้านนี่
ให้หนู
คุณแม่นี่ล่ะ เพื่อก็เลยเซาแพ้สามลำ
ปฏิเสธ
แบบที่แรกกับบอดโนดกับพี่บอดชีชัย เราได้ไป entertain ไปสร้างความสุข ไปนั่นนี้นู่นนี่นั่นพี่น้องไปม่วนล่ะ แต่ว่ากับ มีภาพออกมาเนาะ ก็ไลฟ์สดนั่นแหละไลฟ์สดแต่เราก็ไม่คิดอะไรเพราะเราก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆตามภาษาเรา เรียว
หมดเลย
เรียวๆก็เลย ย่ามเพื่อเมืองกับมวล มัน เอฟซีเขาหลับตลอดมากตาพี่ออกมาก อันนี้นุ่นเนาะ อาราจิตตัง เพิ่นเป็นนางเอกหมอลำ ก็สิม่วนกินม่วนปั่นไปตัว หามั่วเพื่อไป
ไม่แต่ไม่คือจะ
ไม่เคย ทานข้าวข้าวพามาก่อน เพิ่งทานครั้งแรกเมื่อวานนี้แต่สำหรับผมผมไม่คิดอะไรนะเพราะว่า ผมไม่รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรเพราะว่า
มีคาบูป่ะ
ก็กินแล้วก็จบ
ยามึงเป็นยังไง
เมื่อวานนี้ก็กินแล้วก็จบปาร์ตี้จบงานเลี้ยงเลิกคือเลิกนี่นะ กับบริษัทมีอย่าง เพื่อนกับมวนจอยน้ำไผ่ ส่วนตัวผมไม่รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัว แต่เมื่อวานนี้ไปเจอกัน ก็ enjoy แต่ยอมว่าเสียงดีนั่นนะนี่ ไม่รู้จักมาก่อนเด้ เห็นกันดูอยู่ มาจอกมาแจกอยู่แต่ว่า ไม่ได้ ลืมกันนะ แต่ว่าเป็นเพื่อนฟินแลนด์นะ เข้ากับคนไปอยู่แล้ว บวกมารยาทด้วยเราก็ต้อง มันหม่นใจจอยกับทุกคนอยู่แล้วเขาจะมี หลักมิสเตอร์คำไผ่ว่ามีหลักมิสเตอร์ไผ่ เรากับปากมากกับมวลอย่างเดียว ไม่อยากให้ไปเม้นว่าเพื่อนเพราะว่า เพื่อนก็อยู่วง พอวงแม่เฮ้า วงระเบียบวาทะศิลป์มันบอกนั่นแหละ เพื่อนก็เป็นตัวแทนระเบียบมันขึ้นนี่ไปเรียน คอนเสิร์ตยังหลังในแซม
เสียงงู
ตัวค่อยของระเบียบ
ผู้ใดเหยียบหางเหยียบ
ป๊าดกำลังตื่นเขาพอดีจังหวะ
ยีดหรอ
เปิดในแซ่ เสียงมูหน่อย
นั่นแหละ
หน่อย แค่ ห้องออกมา เออ การแชร์ไปตำแหน่งคุณแม่ ที่หน้าบอล
อาหารมื้อแรกแต่เมื่อวาน ข้าวตกถึงท้องเลย
โอ้ ตามมา
มีปลาแดกมีน้ำพริกปลาทู อร่อยมาก
โอ้ยคน ตื่นมาบอกว่าเรียนจะเขา
ตอนนี้อยู่กรุงเทพนะครับ แบงคอก
เนาะ
ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไรก็ ไม่อยากให้ไปคอมเมนต์ แรงๆนะครับ FC เฮา น้องแอนนาใช่ไหมเขาชื่อแอนนาใช่ไหม ปาร์ตี้จบเมื่อวานนี้ก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่ดีแค่
สำหรับผมคือ
ออกแบบว่าใช่
ไม่มีปัญหาอะไรกับเขานะ
ต้องโทรบอกแม่บ้านมาแล้วนี่
แมนอยู่ เพราะว่า คำตั้งแต่เรา
ฝนตกดิน
เห็นแล้วซีเรานี่แหละไปตัดคลิปมาลง
นี่ดิ
ผู้เดียว ว่าเพิ่ม
ว้าวแล้วกูหล่อมาก1 ล้านวิว
ก็ไป ภายในประกาศไก่พยาบาลฟินแลนด์ไก่ไปเอฟซีเขาสีว่า จ้าเขาพิสบาไข่บอจ้าเขาสว่างไข่บอสันดิ เมื่อบอ
ก็จะอยู่บอก
เขาไปเหลี่ยมทองคำแหม เขาก็จะม้วนแบบนั้นคือเขาไข่แต่เขาสิอยากคือมันนั่นบอใช่ไหม
ช่วยนี้ให้ด้วยนะ
แต่ว่าไก่เขาจะเขาอยากสิบ่ไหวเด้
อ๋อ
บางที่ ไม่เคยสนิทสนมมาก่อนแต่เมื่อวานนี้ เมื่องานมันเกิดขึ้นแล้วทุกคนต้องสนุก enjoy อันนี้คือสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสาร นะ น้องบิ๊กต้องรักษาภาพลักษณ์ <laughs> ก็อาจจะใช่ ก็อาจจะนั่งเว้นระยะห่าง พี่น้องข่อยเปลี่ยนเสียงทุกคน ข่อยมวนไม่แล้วนะ ผู้หญิงผู้ชายข่อยนวลข่อยน้ำเบิร์ดละเพราะเรื่องมวนเรื่อง เซิร์นนั่นนะ น้ำเบิร์ด เล่นหยอกกันบ่ได้ซีเรียส ได้เพื่อนใหม่ด้วย
สวย
พี่อัชราฟินแลนด์ เนี่ยพี่อาจพูดซิพี่อาจมานะ
แม่
พี่อาจมาฟินขับนะ
เสียมาก
โอ้ยแบบว่าพี่อาจเล่นหยอกพี่อาจมา
ยังก่อน
เสียมาก
สั่น
ผู้ใด
แม่
แบบไร
แม่ดูผมแม่สิ
หยอกหนักมาก
เอาแม่ไปส่งเสีย
อ๋อฉันหัวก็เป็นสาวผมแหม
กดป่ามา
ป้าป๋า
ทำไมถึงต้องตรงอย่าง
พี่อาร์ต iPhone 17ออกแล้วนะ
ตลกอ่ะ
<laughs> ตอนนี้แล้วจาก iPhone 16 Pro Max เครื่องที่พี่อาจซื้อให้เครื่องนี้กำลังไลฟ์อยู่
อะไรอยู่ ตลก
อันนี้สร้าง ส่งหมดว่า ส่งไปกันเลย
ฉันเฮ้ยพี่อาจบอกว่า ฉันเห็นฉันก็เฉยเฉย ใช่ถ้าหลังกล้องหนักกว่านี้พี่เอ้ย
อยู่ข้อน แม่มีแนวท่าให้มันอยู่กระไดตาม ข้อเสื่อมจังบ่เหลือง มันจะเป็นเอิญหาน้องเหลือง เร็วอย่าลืมก็กี้ติดกระดุมตรงปกคอให้หน่อย ตรงปีกพกอ่ะมันติดพระเอกก็ได้ เอาน้อยๆนี่ไหมเออติดเข้าไปข้างในอ่ะ แม่ลูก มันมีหูบอ
เรื่องป้อนกุ้ง
เออดึงอ่ะ
บอสป้อนทั้งบอสบอยบอสโนตใช่ ป้อนทุกคนนั่นแหละ โอ้ยอย่าใกล้ไหลมันจะไปย่าง FC เรานี่แหละตัดคลิปมาแล้วก็ ตัดออกมาแล้วก็มาขึ้นหัวข้อให้มันแบบ เป็นตาย่านนะแม่ มันจะไปเห็นเป็นย่านหลายคอยสิไปเหยียบบ้านระเบียบวัฒนศิลป์บ่ได้ดีมุดต่อกระได นึกภาพออกบ่นึกภาพออกบ่จ้า ส่วนตัวศิลปินในวงการไม่เป็นอะไรกันแม่ปิดประตูห้องน้ำให้หน่อย
เลี้ยวซ้ายหน่อย
ได้ค่ะ
ส่วนตัวศิลปินไม่มีปัญหาอะไรกันนะ
ได้ครับ
ปกติ Enjoy
พูดไปเรื่อยเลยนะคะ
FC เป็นห่วงนั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องมี ระยะห่างในการคอมเมนต์ด้วยดูก่อนสินะ ไม่มีอะไรเสียหายเลย